Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
โล test test เออโอเคสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไม่ใช่ สวัสดีครับผมเซอร์ไมคิงวันนี้ก็อยู่ในเกม zone4 เหมือนเดิมนะ เดี๋ยววันนี้ก็มาเล่นกับคนในกิลด์นะ อืมก็ไม่มีอะไรมากก็ห้องแดงขำๆเหมือนเดิม นะ พอดีมีคนอยากวัดนะครับเขาเซียนก็เลยแบบเออจัดให้สักนิดหน่อย อาชีพที่ผมเล่นในวันนี้ก็จะเป็น Hapgido นะผมซึ่งเป็นตัวหลักผมแต่ว่า ผมไม่ได้ใส่ของเต็มไงใส่แค่นี้เดียวนะ มันจะเล่นไม่มันนะ ก็มาดิครับหลอดก็มาดิครับไหนบอกจะตอบเทพอะฮัลโหล ไหนอะเนี่ยเหรอเนี่ยเหรอฮะ อย่างนี้เหรอ ตายวะเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวแบบ no no เอช พี รถอะไรอย่างนี้ได้ไหม โอ้โห ดูดิ มันชิวอะครับ พูดเหมือนหลอนนะกูเนี่ย โอ้ ขำๆนะผมไม่ได้มีความแค้นเคืองอะไรกันนะเล่นกันเฉยๆนะ อุ้ย เอ้า อะไรวะเนี่ย ก็มาดิครับเฮ้ยค้างเอาอีกแล้วแป้นเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับ เอ๋ได้อยู่มาอีกสองคนนะทีมนู้น ไหวไม่ไหวก็มาดูกันผมไม่ได้ใส่ของมาเต็มยศไงใส่มานิดเดียวเอง ก็ไม่นิดนี่หว่า ก็เออเอาพอที่แบบว่าตีไม่แรงมากอะ มึนเอ้ยไม่ใช่หลอน เห็นมีคนเรียกร้องมาเยอะเหลือเกินว่าอยากดู Hapgido ก็เลย เออจัดให้ชุดใหญ่มาเนี่ย กี่รอบดีอะ โอ้ยโดนจับเหรอ ลุมเนี่ย ไม่ชี้เออไม่เป็นไร ผมอาจจะไม่ได้ combo ได้เหมือนเพนะที่แบบว่าเออชุดเดียวจบอะไรเงี้ยแต่ว่า Hapkido มันเป็นสายที่เน้นจังหวะเน้นแบบว่าความคิ้วอะไรเงี้ยนะมันไม่ใช่สาย combo นะอย่าเข้าใจผิดนะบางคนอาจจะคิดว่าเออ เล่นแบบเล่นไวเล่นแบบโจมตีต่อเนื่องอะไรเงี้ยเหมือนเป็น combo มันไม่ใช่นะมันเป็น step เฉยๆถ้าเล่นเองจะรู้นะครับผม เอ้าไม่เหมือน โอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่อง โอเครอบแรกก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะเก็บสี่ไว้รอเลยรอบนี้ ว่าไงครับหลอด รอบหน้าจะเอาคืนไหม ขิงหน่อยขิงหน่อย <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับผมเล่นทับนะก็ไม่ได้ โหดถึงขั้นที่แบบว่า combo เดียวจบนะเพราะว่ามันทำไม่ได้นะผมไม่ใช่เทควันโดนะ ก็เล่นได้เท่านี้แหละ ก็เดี๋ยวรอคนสักแป๊บนึงนะ เนี่ยของที่เห็นก็ใส่เท่านี้นะแต่คือของนี่ผมยังมีอีกผมไม่ได้ใส่นะผมก็มีเหลืออยู่ยังมียังไม่ได้ใส่อยู่ ใส่เยอะแล้วมันเล่นไม่สนุกอ่ะเออมันไม่ได้ความสะใจคนดูไงตีแป๊บเดียวก็ตายอะไรเงี้ยเออมันมันไม่หนุกหรอกใช่ไหมล่ะ ใครคิดเป็นผมบ้างวะ มารอบนี้เขา จะเอาคืนแล้วเว้ย เราต้องตั้งใจเล่น เราจะไม่ยอมแพ้ อุ้ยโดนแล้วว่ะ เฮ้ยเฮ้ย นี่กลับด้านไหมไม่ได้ครับ ตามผมบ้าง มึนไหมมึน เออต้องอย่างนี้ดิ สวย กระแทก จับเฮ้ยไม่โดนไหม เฮ้ยชี้ว่ะ ไม่หลอดเป็นเงี้ยหลอด เป็นไงอะหลอดฮะอาการมันเป็นยังไงไหนบอกพี่ดิเฮ้ย อุ้ย เฮ้ย แรงอยู่เนี่ยทำเป็นเล่น เฮ้ย ตายแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย พี่กลับมาได้ไหม เออสวย เฮ้ยหลอดไม่ทันวะ ไม่เป็นไร เงียบๆแป๊บพอขี้โมแล้วเล่นโง่ เฮ้ยมันลงดินไม่โดนได้ไง โอ้โหเฟลอ่ะเฮ้ย ไม่ไม่ไม่ ไม่ ลุดลุด ลุด skill ลูกเจบอกเออไอ้สัส เนี่ย ไง ผมว่าลูก จี เอ็ม เว้ย ตายยากเว้ยอึดนาน ชนะอีกตัวหนึ่งนี่หล่อเลยนะเฮ้ย ต้องชนะแล้วไม่ได้แล้วหล่อมาสักขนาดนี้แล้วนะ โห ลูกเจมลูกเจมลูกเจมฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโอ้โห skill ลูกเจมไม่มาวะ โอเคเราก็ตายไปแล้วนะ รอบนี้เราเก็บสี่ไม่ได้นะมาเดี๋ยวมาดูในคนในทีมเราว่าเขาจะชนะได้หรือเปล่า ต้องชนะแล้วแหละ ผมอุตส่าห์เก็บหลอดให้แล้ว เต็ง ในแก้วมีน้ำเปล่าปะ หิวน้ำว่ะ ต่อ ทางด้านทีมนู้นนะเป็นอาชีพเทควันโดนะซึ่ง เป็นสายที่น่ากลัวสายหนึ่งสำหรับคนที่เล่นเป็นนะ ส่วนทีมเราก็สายขี้โกงนะพี่โทมา แล้วยังไงต่อครับนี่ จะแพ้หรือจะชนะครับ ลงดีไปหนึ่งทีเดาะไป กลับด้านได้ไหมไม่ได้ เอาวะ คนเล่นเทส่วนมากก็อย่างที่เห็นแล้วเขาก็จะไม่ค่อยใส่ของเยอะเท่าไหร่เพราะว่า ถ้าใส่เยอะมันก็ จบไวไงตีแป๊บเดียวก็ตายอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้ combo อ่ะเออ ก็เล่นเทมันก็หวังที่จะ combo ใช่ไหมล่ะ สำหรับผู้เล่นส่วนใหญ่นะ เขาก็เลยไม่ค่อยนิยมใส่ของ อย่างผมแล้วคนหนึ่งเนี่ยมีของแล้วไม่ไม่ชอบใส่ นะ ใครจะว่าว่าผมโง่ก็ อันนี้ก็อันนี้ก็ถูกอะ เออมีของแล้วไม่ใส่พอแพ้เขาแล้วก็หงุดหงิดอะไรเยอะนะเรื่องธรรมดาคนเรามัน เล่นเกมมันหวังความ hardcore อยู่แล้ว พอ hardcore ไปก็สู้เขาไม่ได้ <laughs> ไม่เป็นไรเล่นขำๆอ้าว อะไรเนี่ย วัดเน็ตหลุดเหรอ กลัวจนออก <laughs> เอาเหรอ อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ อ้าวสวัสดีครับโพไซดอน มารอบนะรอบนี้ พี่ให้โอกาสน้องอีกทีหนึ่งโอเคไหม ถ้าน้องทำไม่ได้พี่ปิดคลิปเลยนะ <laughs> เขามาพร้อมกับถ้วยทองแดงนะไปแข่งทัวร์นาเมนต์มาแน่ๆโดนแล้วครับผมโดนแล้วฮะผมจะโดนอันดับที่สามเล่นเอาละ เฮ้ยไม่ได้เรามา วันนี้เรามาเล่นฮับเราจะแพ้ใครไม่ได้ครับ เราต้องสู้ งัด สวยมาร์กไป กลับด้านโอ้โหสวยครับ จับ สวยสวย จับอีกทีนึงเฮ้ยไม่โดนเลย เฮ้ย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 เออต้องอย่างนี้ดิ จับมึน มึน ยู จี เอ็ม โอ้โห ไม่ออกให้กูเลยเฮ้ย เออ เออมาดิเฮ้ยไม่อีนะเออไม่ได้อีละ ตายก่อน ศพแรกผ่านไป เนี่ยแหละฉายาผมอะ เซอร์มิคิงร้อยศพอะรู้จักกัน เออรู้จักกัน <laughs> พูดเหมือนหล่อ เฮ้ยโดนว่ะ เอาแล้วเอาแล้วเขาจะเอาแล้วครับ มึงดูทุกคนกูจะโดนแล้ว ไม่ได้ไม่ได้เราเราเราไม่แพ้เราไม่แพ้เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ งัดไป สวย จับมึนมึนเจลูกจีเอ็มโอ้โหมึงไม่ออกให้กูเลยเฮ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย จับมึนไหมล่ะต้องมึนนะครับไม่มึนอีก โอ้โหรอบนี้เหมือนจะสู้ไม่ได้นะน่าจะตายนะดูแล้ว อ่า เฮ้ยโอ้โห รอบนี้แพ้ไอ้หลอดว่ะเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรามาเล่นขำๆนะยังไงผมก็ชนะสองรอบผมคุ้มแล้ววันเนี้ย เปรมชัยสู้ๆครับ เอฟ ซี เปรมชัยครับผม จับมึนไหมมึนดิรออะไรอ่ะ ชี้หน่อยสวย ทีมเราก็เป็นสายหักคนนี้หักแรงอยู่พอสมควรนะ เดี๋ยวมาดู อีกสองคนที่เหลือทีมนู้นว่าเขาจะ ทำยังไงต่อแต่ผมว่าเปรมชัยน่าจะเอาอยู่นะ หรือเปล่า เออ หัก ชี้ไหม สี่พันเจ็ดอีกทีนึง ไม่ชี้ว่ะสองพันหนึ่ง ทีมนู้นก็สายหักเหมือนกันแต่รู้สึกว่าจะหักเบากว่า นะหรือเปล่า นี่เปรมชัยเอาอยู่อยู่แล้ว รับประกัน ยังไงครับเป็นใครผมหวังพึ่งนายนะเนี่ยที่ผมตายเมื่อกี้เนี่ย อ้างเป็นเรื่อยไอ้ห่าแพ้เขาก็มายอมรับมึงไหนคิงเนี่ย เรียบร้อยไปอีกหนึ่งศพฮะ เดี๋ยวมาดูเทควันโดอีกคนหนึ่งว่าจะ ส่งเวลาได้หรือเปล่าแต่ผมไม่น่าจะไหวหรอกเอ้ยผมว่าไม่น่าจะไหวหรอกเพราะว่าเหลืออีกตั้งสามคนนะทีมเรา โดนไปแล้วครับหนึ่งดอกสองพันเก้าครับ ลงดีจับอีกทีนึงคิคิเออหมื่นอะเป็นหมื่นอะ เต็มใช้นี่หักสายหักนี่บอกเลยว่าคนหนึ่งที่หักเจ็บมากผมโดนผมยังเจ็บเลยอะ โอเคน่าจะเรียบร้อยแล้วนะอ้าว ไม่หักอะ ดูเหมือนเขาจะกำลัง เล่นตลกกันอยู่นะ เขาไม่ยอมจบนะ อ้าวยังไงครับ ยังไงครับ เอาเหยียบกันใหญ่แล้วฮะตอนนี้เกิดสงครามกันเหยียบแล้วผมแข่งกันเหยียบแล้วตอนนี้ แล้วไง โดนทองโบอีก เปรมชัยไม่จบสักทีอ่ะเปรมฮะเปรมรออะไรเนี่ยเฮ้ย เปรมจะโชว์อะไรปะ โชว์ก็รีบโชว์ เดี๋ยวคลิปผมยาวเฮ้ย เออวิ่งจับไปทีนึงปิด ปิดฉาก ปิดชีวิต โอเคก็จะประมาณนี้นะสำหรับอาชีพ Hapgido นะหลายคนที่ร้องขอมาให้ผมเล่นให้ดูนะก็เคยทำคลิปไปเยอะแล้วแหละ ไอ้ฮับเนี่ยมันเป็นสายหลักที่ผมเล่นอยู่แล้ว นะ ก็เดี๋ยว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณครับที่รับชมเอ้ยรับชมคลิปจนจบนะครับผม